แค่เราซอยข้างบนออกประมาณนิ้วครึ่งสองนิ้วใช่ไหม อาจารย์นายดูนะ แค่มันถูกซอยความยาวออกไปใช่ไหม จะคล้ายๆกับทรงอะไรแล้วลูก ถ้าถ้าเราไม่ได้ฟาร่านะ คล้ายๆกับทรงอะไร ใช่ใช่ไหม ใช่ไหมเห็นไหม เทคนิคเหรอลูกมันมัน
หนูก็ว่าอ่า
มันไม่มีอะไรอ่ะคุณนายมาดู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 มุมนี้อ่ะเห็นไหม ใกล้ไหมไอ้ทำไมไม่ค่อยชัด
ใช่ใช่
หน้าตีนะกล้องอันนี้หน้าตีอะดูดิ เห็นไหม ขนาดเรายังเราไม่ได้ไปไดอีกแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้เราไดไปอีกทรงใช่ไหม ปรากฏว่า กลับสวยเลยยังไม่ทันไดฟาร่าเลย <laughs> พื้นฐานจริงมันมาจากพวก layer ลูก แล้วก็องศาการยกผมเท่านั้นแหละแล้วก็อยู่ที่การเซตแล้วตอนนี้ ใช่ไหม แต่ก็มีดราม่านะดราม่าว่า ลองไปตัดคนจริงดิไม่ได้สวยหรอก ไม่ต่างกันถ้าคุณใช้หัวหุ่นผมแท้อย่างนี้ ไม่ต่างกันมากนะครับบางคนดราม่าไง โอ้ยหัวหุ่นตัดสวยเชียร์อย่างนี้ ลองไปตัดคนจริงดูไม่ได้เลยเนี่ย เห็นไหมองศาการตัดเปลี่ยนไปเลย อืมเปลี่ยนไปเลย